ก็สวัสดีกันนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ Lock cell ของ Excel นะครับ สมมุติว่าเราทำสูตรขึ้นมาหรือว่าคำนวณขึ้นมานะครับ ใน Excel เนี่ย เช่น 1 2 3 ประมาณนี้นะครับ เราต้องการให้เขาแก้ไขแค่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ที่เป็นเลขตรงที่เราใส่สูตรขึ้นมาเพื่อใช้ในการ sum เนี่ย ตรงนี้ให้เขาไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ มีวิธีการทำแบบนี้นะครับ ก็อย่างแรกให้เราทำไฮไลท์เซลล์ทั้งเซลล์ทั้ง workbook นะครับ ทั้งชีตแล้วก็ไปจัดรูปแบบเซลล์นะครับ เลือกการป้องกันนะครับ แล้วก็เลือกล็อกตรงนี้ออกครับ กดตกลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาเลือกที่ตรงเซลล์ที่เราต้องการล็อกนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็จัดรูปแบบเซลล์นะครับ จากนั้นเลือกที่แท็บการป้องกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกเป็นล็อกครับ กดตกลงครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะยังไม่สามารถล็อกได้นะครับ เราต้องทำอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือไปที่ในส่วนของการตรวจทานนะครับ เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ก็ไปที่ตรวจทานนะครับ แล้วก็ป้องกันแผ่นงานนะครับ เมื่อคลิกขึ้นมาจะได้หน้าต่าง pop-up แบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราใส่ password ที่เราต้องการ อันนี้ห้ามลืมนะครับ อันนี้จำง่ายๆนะครับ ก็กดตกลง จะมี confirm มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใส่รหัสเหมือนกันกับตัวนี้นะครับ ก็คือ โอเคครับ กดตกลงครับ รหัส ตอนนี้เนี่ยแผ่นงานจะถูกป้องกันหมดแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าพวกตัวนี้จะไม่ active ขึ้นมานะครับ เราจะไม่สามารถทำอะไรได้ นะครับ ตรงอื่นเนี่ยสามารถทำได้นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจะมี pop-up ขึ้นมาเห็นไหมครับ ว่าตรงนี้สามารถอ่านอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นะครับ โอเค แล้วเขาก็จะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการยกเลิกการป้องกันแผนงานเนี่ยให้ไปที่ไหนนะครับ สมมุติเราต้องการยกเลิกนะครับหรือมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ ก็ให้ไปที่ตรวจทานนะครับ แล้วก็ยกเลิกการป้องกันแผนงาน แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราเข้าไปนะครับ กดตกลงนะปุ่มก็จะ active เหมือนเดิมเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นวิธีในการ Lock cell นะครับ ในกรณีที่ทำฟอร์มขึ้นมาแล้วต้องการให้ user กรอกนะครับ โดยที่ไม่กระทบต่อสูตรที่เราคำนวณไว้นะครับ ขอบคุณครับ